อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันชื่อนางสาวสุนิสาเจระหวังค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาววริษาสาครค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุพิชาวริกุลค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวณัฐริม มาลาหิมค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาววรกาญจน์ ยุทธกาศค่ะ
ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าบทบาทของอสม และสาธารณสุขมูลฐานมีความสำคัญอย่างไร วันนี้พวกเราจะพาไปหาคำตอบกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
วิชาสาธารณสุขวันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์อสมในชุมชนบ้านนาเคียนกันนะคะ ก่อนอื่นเราอยากจะทราบชื่อของหัวหน้าอสมในชุมชนบ้านนาเคียนก่อนค่ะ
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่
ต้องเรียนจบชั้นไหนถึงจะเป็นอสมได้คะ
อสมไม่ได้กำหนดอายุนะคืออสมแต่ตอนนี้เขากำหนดจะต้องคืออ่านออกเขียนได้ อย่างมากก็คือป.6
ป.6 ก็คือต้องใช้วุฒิป.6 ได้ไม่ต้องใช้วุฒิ
ไม่ ได้ใช้วุฒิแต่ว่าคือเราต้องอ่านออกเขียนได้ต้อง เหมือนกับว่าสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจ พูดคุยกับชาวบ้านได้
อาชีพหลักของพี่คืออะไรคะ
ตอนนี้เย็บผ้าแล้วก็เลี้ยงหลาน แล้วก็ทำงานอสม
แล้วระยะเวลาที่เป็นอสมพี่เป็นอสมมาแล้วกี่ปีคะ
10 ปีค่ะ
โอ้นานอยู่นะคะ
<laughs>
แล้วอสมมีหน้าที่หลักอะไรบ้างคะในชุมชน
อสมมีหน้าที่หลักคือ ดูแล ครัวเรือน13ครัว13ถึง15ครัวเรือน คัดกรองกลุ่มเสี่ยงเบาหวานความดัน แล้วก็สำรวจลูกน้ำยุงลายแล้วก็ประสานงานกับสาธารณสุขเพื่อแจ้งข่าวให้กับชาวบ้าน
อสมมีการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นๆอย่างไรบ้างคะ
เราจะมีหน่วยงานอื่นๆก็เหมือนอบต.ตำรวจแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าสมมติเป็นสาธารณสุขนะเราก็จะ นำเหมือนกับอสมมีสโลแกนที่ว่าแจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดีชี้บริการประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์ให้แก่ประชาชนดำรงเป็นตัวอย่าง
แม่ไปละ
ดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดี
มีการออกเยี่ยมบ้านหรือสำรวจสุขภาพประชาชนในพื้นที่บ่อยแค่ไหนคะ
ก็เกือบทุกเดือน
อ๋อ
เดือนละมันเหมือนกับอาทิตย์ละครั้งเลย
อ๋ออาทิตย์ละครั้งโอเคค่ะ อสมเคยจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอะไรบ้างคะในชุมชน
ตอนนี้เรามี Health Station เรามีโครงการสถานีสุขภาพ เราจะมี เราจะเริ่มเปิด Health Station จะให้ประชาชนมาวัดความดัน เจาะน้ำตาล ชั่งน้ำหนักส่วนสูง เหมือนกับประเมินตนเอง คัดกรองตนเองว่าตัวเองอ่ะเสี่ยงกับโรคอะไร
สำหรับอสมแล้วคำว่าสาธารณสุขมูลฐานหมายถึงอะไรคะ
สาธารณสุขมูลฐานหมายถึงกิจกรรมหลักที่จำเป็นต่อการดูแลสุขภาพของประชาชนในระดับชุมชน
อสมมองว่าองค์ประกอบหลักของสาธารณสุขมูลฐานในชุมชนมีอะไรคะ
มี 14 องค์ประกอบ 1. โภชนาการ 2. งานสุขศึกษา 3. รักษาพยาบาลเบื้องต้น 4. การจัดหายาที่จำเป็น 5. สุขาภิบาลและจัดหาน้ำสะอาด 6. อนามัยแม่และเด็ก 7. งานควบคุมป้องกันโรคติดต่อ ในท้องถิ่น 8. การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค 9. สุขภาพจิต 10. ทันตสาธารณสุข 11. อนามัยสิ่งแวดล้อม 12. คุ้มครองผู้บริโภค 13. การเฝ้าระวังและตอบสนองต่อโรคประจำถิ่น 14. การส่งเสริมสุขภาพค่ะ
และในการทำงานอสมพบปัญหาอะไรบ้างและแก้ปัญหาอย่างไรคะ
เราก็พบปัญหา เหมือนกับบางคนไม่ค่อยให้ความร่วมมือ แต่เราก็เหมือนเราไปทำความเข้าใจพูดคุย บอกถึงโทษบอกถึงการที่เรามา และประโยชน์ของการที่เขาจะได้รับ การจัดการสุขภาพของตัวเอง
ประชาชนในชุมชนให้ความร่วมมือในการดูแลสุขภาพดีแค่ไหนคะ
ดีค่ะของหมู่ 5โอเค ทุกคนให้ค่อยให้ส่วนมากก็จะค่อนข้างให้ความร่วมมือ
อยากให้ภาครัฐหรือหน่วยงานสาธารณสุขสนับสนุนอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้อสมเราขาดเครื่องมือเหมือนกับเครื่องวัดความดัน เครื่องเจาะน้ำตาล อะไรแบบเนี้ยอยากจะให้ ภาครัฐสนับสนุนอุปกรณ์สำหรับอสมในการคัดกรองสุขภาพของประชาชน
ข้อเสนอหรือแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากเป็นอสมบ้างไหมคะ
สำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเป็นอสมนะคะอสมเราเป็นจิตอาสา เราต้องทำด้วยหัวใจ ถ้าเราอยากจะเข้ามาทำงานชุมชน เราจะต้องเอาหัวใจเข้ามาก่อนเป็นอันดับแรก เพราะเราเงินค่าตอบแทนเราไม่ได้มากมาย เราได้แค่ค่าน้ำมันรถ นะคะ เราต้องมีจิตสาธารณะถึงจะทำได้งานอสมค่ะ
วันนี้นะคะจบการสัมภาษณ์อสมในชุมชนหมู่บ้านนาเคียนต้องขอบคุณอสมในหมู่บ้านนาเคียนที่มาให้ความรู้พวกเราในด้านสาธารณสุขจะได้รู้ว่าสาธารณสุขเป็นยังไงก็ต้องขอบคุณอสมในหมู่บ้านนาเคียนมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วทุกคนรู้หรือยังคะว่าสาธารณสุขมูลฐานและบทบาทของอสมในชุมชนคืออะไร เดี๋ยวหนูสรุปสั้นๆให้ฟังค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาให้คำตอบเกี่ยวกับบทบาทของอสม และสาธารณสุขมูลฐานนะคะ บทบาทของอสม คือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน คือการเป็นผู้ประสานงาน และเป็นตัวแทนของชุมชนในการดูแลสุขภาพอนามัย โดยมีหน้าที่หลักๆ คือ การแจ้งข่าวสารสาธารณสุขเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพ ให้บริการด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานค่ะ
ลักษณะสำคัญของสาธารณสุขมูลฐานนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อจะยกระดับสุขภาพและคุณภาพชีวิตของสมาชิกในชุมชนให้ดีขึ้น บทหลักของความพยายามด้วยตนเองของชุมชน โดยการสนับสนุนของรัฐค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เงียบเหงาคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป
อ๋อ ได้ไหม
No และช่วงเวลา ไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้ฉันเลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยแต่ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉัน
ก็แนะนำชื่อ
รักเธอก็เปล่ามันเพลอไป
ชื่อนางสาวสุนิสาเจระ
ที่สองเรา
ดิฉันชื่อดิฉัน
โอเค
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่
ลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันชื่อนางสาวสุนิสาเจระหวัง
ดิฉันชื่อนางสาววริษาสาครค่ะ
เหลือใคร
ส่วนดิฉันชื่อนางสาวสุพิชาวริกุลค่ะ
เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้า
ชอบไหม
อันไหน
คนดำ
เดี๋ยว
มึงเอาอะไร
อันนี้อ่านทั้งสองข้อเลย ข้อเดียว
อันนี้งานบทบาทของอสมและการความสำคัญ
ไม่ อันนี้จะไม่
อะไรนี่มึงอ่านเยอะๆอ่านเยอะๆ
ข้อเดียว
ต้องเล่นมาข้อหนึ่ง
เร่ง บทบาทของ
โลกูอ่านไม่ตั้ง12 วีนี่
ลักษณะสำคัญของสาธารณสุข
เอา
ลักษณะสำคัญของ
ไอ้นี่มันเล่นก็ไอ้นี่
วันนี้พวกเราจะมาหาคำตอบ เอ้ยวันนี้พวกเราจะมาให้คำตอบ ไม่หรอกเขาทำ